ญาติของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายและถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับพร้อมยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดครับ ผู้ปกครองนำเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติกรณีหลานสาวถูกกลุ่มวัยรุ่นหญิงรุมทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมและนำคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ ผู้ปกครองเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดเพราะว่าจากการสอบถามหลานสาวเบื้องต้นบอกว่าสาเหตุเกิดจากหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกายนั้นบังคับให้ค้าประเวณีไม่เกี่ยวข้องกับผู้ชายตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ขณะที่ตำรวจระบุว่าได้นำตัวเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ร่วมก่อเหตุส่งสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนแล้วนะครับ ส่วนอีกสองคนอายุเกิน สิบแปด ปีเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดีครับ
เดินทางมา